และตอนนี้ครับเรามาดูพี่ๆเทรนเนอร์เขาเรียนร้องเรียนเต้นกันต่อเลยครับเริ่มจากเทรนเนอร์พี่จอย และก่อนจะไปฝึกเต้นเทรนเนอร์จอยก็ได้พี่ชายขาแรปโยเชคเดลโยมาช่วยติวท่าเต้นให้ด้วย
ผู้ชายเหรอ ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้แล้วพี่เอาผ้าผู้หญิงมาให้หนู
พี่เป็นผู้หญิงไปแล้วยังไงพี่เป็นผู้ชายพี่เป็นผู้ชายพี่เป็นผู้ชาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมานั่งก่อนครับน้องจอยห้าหกเจ็ดกฝากให้เธอเลี้ยงดูเสร็จปุ๊บ เอาท่าก่อนนะคะเปิดหนึ่ง แอน สอง ขึ้นหน้า โพส หกเจ็ด
สวัสดีตาม
แม่เทรนเนอร์จอยของเราก็ยังคงเป๊ะแบบมืออาชีพจริงๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะเนี่ย
ตั้งใจเรียนเมื่ออภัสสายเชิงก็เป็นเพลงของพี่พงษ์พัฒน์แต่พอเป็นเวอร์ชั่นของลูกปัดเนี่ย
ค่ะ
มันมันเขาร้องไว้เหมาะกับน้องผู้หญิงมากให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
จะไม่ได้กินข้าววัน
เอาไปแนะนำมา ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี
โน้ตเนี่ยถูกจังหวะถูกทุกอย่างถูกหมดค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะไปเจอปัญหาเดียวกับพินต้าที่เขาเป็นสำหรับอาทิตย์ที่แล้วคือเขาไม่ยอม improvise
ก็เป็นปัญหาของน้องพินต้าที่เทรนเนอร์โจยังแก้ไม่ตกสักทีครับ แล้วเทรนเนอร์เกลิกล่ะครับจะเจอปัญหาอะไรบ้างในห้องเรียน
มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
ช่วยผมด้วย ผมบอบช้ำเหลือเกิน บอบช้ำจากเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วยังไม่พอ ยังไม่พอเอา I Will Survive ในเวอร์ชั่นของสายสุนีมาให้ร้อง
มันถึงชื่อเพลง I Will Survive ค่ะครั้งที่แล้วที่
จะตายจะตายไม่ตาย
พอร้องเพลงนี้เนี่ย
จะอยู่ทำไม
ไม่ใช่ ออกมาส่องสิมึง
ไอ้ตรงนี้มันต้องติดกันไหมฮะ
ติดกันค่ะ
อ๋อน้อย แล้วกันเอ้ย
จะเป็นยางกันแต่นอ
จะจะเป็นยาง กัน จะเป็นยังกันแต่นอ
อ่าใกล้เคียงใกล้เคียงค่ะโอ้ไม่ยากนะคะ
มันยากอ่ะมันยากมันยากผมบอกเลยว่าเพลงนี้มันยากจริงๆนะครับ and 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 I can song out to get along
แล้วก็
I will survive.
อ่า
อยู่กับอยู่กับเป็นแก๊งเลยครับ
ยากนะ
ปัสสาวะเป็นเลือดกันเลยทีเดียว
หมุนซิลองหมุน เห็นไหมครับง่าย เดินเหมือนผีจีนหน่อยๆนั่นเอง โอเคอ่ะ โอเคครับ
โอ้ โอ้ นอ แล้วกันโอ้ย ต้องฝึกกันครับต้องฝึกกันยาวเลยล่ะคราวนี้ ขายแหวนแรกไอวิสบาย
ไม่ค่ะก็บอกว่า ขัดหัวมาก
ท่าพี่ว่าท่าไม่เหมาะกับพี่ พอที่เปิดผ้าม่านกันออกมาส่องที่มองเห็น
ดูท่าทางเทรนเนอร์เกลิกจะเครียดกับท่าเต้นมากเลยครับแต่ถึงยังไงแล้วการ test กับคุณครูใหญ่ในช่วงเย็นวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าหนักใจสำหรับเทรนเนอร์ทุกๆคนเลยครับ
ก่อนที่เทรนเนอร์ทุกท่านจะลงมือปั้นฝันให้กับเด็กๆในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมอยากจะแน่ใจว่าโจทย์ที่ทุกคนได้รับเนี่ย จะมีความเข้าใจตรงกันกับครูผู้ฝึกสอนหรือไม่นะครับและพร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับเด็กได้อย่างถูกต้องแม่นยำเพียงใดนะครับ มีอะไรที่ต้องทำอะไรทำความเข้าใจเพิ่มเติมกับครูทั้งสองหรือไม่ นะครับก็เลยอยากจะขอให้ทุกคนเนี่ย ทบทวนให้ดูกันสักนิดหนึ่ง นะครับ ก็อยากจะขอเริ่มจาก ที ห้า เทรนเนอร์ส้มก่อนครับเชิญครับ
ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเพียงคู่สองคนกับเธอครั้งก่อน กลับมานอนครวญครางละเมอคอยพร่ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมาละเออ มันอยากรู้นะ เปลี่ยนฉันไปจากเดิม โอ้ยโอ้ย
แล้วก็เป็นท่าบังคับนะคะ ขอบคุณมากครับ น้องปันปันรักทุกคน
การถ่ายทอดอารมณ์ของคุณส้มดีมากดีมากอยู่แล้ว แต่ว่า สำคัญคือจะถ่ายทอดให้น้องเข้าใจยังไง
ขอเชิญเทรนเนอร์ท่านต่อไปนะครับ ที หก เทรนเนอร์แหวนครับ
ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง เธอและทำให้ฉันต้องผิดหวัง อกฉันแทบพังใครมาเปลี่ยนใจเธอ เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใยรักแท้และแน่นโปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว Trust me. ฮ่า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  ฮ่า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 
เอ่อรู้สึกว่าคุณแหวนจะชอบเพลงนี้มาก
มันกระดึกกระดิกกระดุกกระดิกน่ารักดีค่ะ
ค่ะก็ก็ดูแล้วน่าจะเหมาะกับคุณแหวนกับกับน้องลูกหยีครั้งที่แล้วที่มีปัญหาคือรู้สึกว่าจะเกิดจากการเต้นว่าเราย้ำน้องเยอะแล้วก็น้องเริ่มเกิดความเครียดถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องลองดูว่าเมื่อเขาเครียดเรื่องนี้แล้วทำยังไง